สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งบาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า ค่ำแล้วเนาะ ฟ้าวไปเบิ่งตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี่สูตรโบราณมาสั่นพี่น้อง สิอ่านย่อๆ เด่นๆ นะพี่น้องเนาะ เด่น 2 กับ 5 ว่าซั่น ถ้า 2 มา 20 28 ถ้า 5 มา 54 และ 57 มักตัวใดจวดจาดสูตรโบราณพะนะพี่น้องคะ เอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ยายไพสิเปิดช่องยูทูบใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ลงตำลาวให้นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ลงตำลาวให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตำลาวตำไทยนะคะ บางทีอาจจะลงตำน้อยให้นำก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะเปิดช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคันเกิดเมื่อใดจะบอกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเฮ็ดแบบเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดโกเนาะค่ะ แอดคิงเนี่ยแหละพี่น้องค่ะ วัดใจไปเลย 46 48 นะคะ เม็ดเดียว 48 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางมิสเตอร์บอล มิสเตอร์บอลงวดที่แล้วพี่น้องค่ะ ผู้ใดรอเนาะ เข้าทั้งล่างทั้งเทิงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เข่าทั้งเหนือทั้งใต้ มื้อนี้เด่น 6 พี่น้องค่ะ 326 นะคะ เน้นๆ 26 กับ 38 เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เกือบแตก 3 นะคะ สำหรับผู้ใดมักมิสเตอร์บอลเนาะ ต่อไปเลยจ้า ไอตูน ไอตูนเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เลขเด่นอยู่ที่ เอ้ย ไม่ใช่เลขเด่น ดับบน 6 ดับล่าง 8 พะนะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขตารางนะคะพี่น้องค่ะ เฮ็ดมาให้ค่ะเลขตาราง แต่ว่าอาจารย์เสน่ห์บ่มั่นใจเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 3 4 6 5 9 8 0 7 นะคะ เลขตารางเนาะ มาเบิ่งค่ะ แนวทางของระพีพงษ์ว่าซั่นพี่น้องคะ เน้น 3 เนาะจ้า 35 36 736 735 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะ เป็นแนวทางของคนไทยหัวใจสิงห์เนาะ วันที่ 11 ว่าซั่น เด่น 9 กับ 2 เนาะ สามตัวเพิ่นเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ มีสองตัวและสามตัวเนาะจ้า เด่น 9 กับ 2 เอามักตัวใดจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดวันชัยนะคะ 309 30 เพิ่นเน้น 09 กับ 339 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยังเนี่ย ต่อมากกว่าสั่น 34 กับ 94 พะนะพี่น้องเอามากตัวใดกระจวดจาดนะคะ อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด่น4ว่าสั่นพี่น้อง อาจารย์กรกาฬสินธุ์ว่าเด่น4มี 41 42 43 45 และ 47 314ว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะไผมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีหรือว่าอาจารย์ไก่เจ้าผ้าอยู่นี่แหละตำล่าวันที่ 11ว่าสั้น2663 ตัวเน้นเนาะตัวรองแคปหน้าจอ 3 ตัวมี 825 726 และ 863เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอเล็กสมศักดิ์พี่น้องค่ะมือนี้เด่นอยู่ที่ลูด4พนะพี่น้อง เน้น 443 475เนาะค่ะเน้น 43 กับ 75ลูด 4สำหรับแนวทางของคุณไก่เนาะพี่โอ้ยคุณอาจารย์เล็กสมศักดิ์เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาสั่นพี่น้องค่ะแอดนายเนาะแอดนายเราบอกว่าตำเล่ามือนี้เราเด่น7นะคะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอเน้นเพิ่นบอกว่า 078 098 778 998เนาะแอดนายเนาะฟาด7ว่าสั้น อันนี้น่าจะเป็นบ่าวไทยย่อนะคะ เพิ่นบอกว่า 0494ว่าสั้น3ตัวเน้น465นะคะ 645 ประมาณนี้บน45 65เนาะค่ะเนาะข้างล่างน่าจะเป็น94กับ04นะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่ายายไพ่4โตเบิ่งจังใดนะคะ ข้างล่างเหมือน94นะคะพี่น้องเนาะยายไพ่สิอธิบายเบิ่งเพิ่นบอกว่า4โตอันนี้เป็นแนวทางล่างเนาะ94 9 94เป็นแนวทางล่าง465เป็นแนวทางเทิงแล้วก็65เป็นแนวทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับ4โตตำลาวเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นทักแชทเขามาถามยายไพ่ยายไพ่ตำลาว4โตแม่นอันใดเป็นอันทางเป็นอันใดเป็นอันเทิงว่าสั่นพี่น้องคะเอาต่อไปเลยจ้ะแอดฟินนิกนะคะเพิ่นบอกว่าเด่น3กับ6เนาะจ้า31 32 34 60 63และ64นะคะแอดฟินนิกเนาะถึกมือได้พี่น้องอันนี้ตำลาวว่าสั่นมึงงวดที่แล้วเขาเด่น63เนาะงวดนี้เด่นอยู่ที่ว่าสั่นเด่นเก่าเนาะจ้ะ เด่นเก่ากับ3เนาะค่ะ9937ว่าสั่นพี่น้องเหมือนคล้ายๆกันกับของยายไพ่เลยเนาะมาเบิ้งค่ะหนุ่มราชเทวีเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าวัดใจไปเลย32 34และ35นะคะ แอดการ์ตูนหรือแอดวราพรเนาะเด่น4กับ5ถ้า4มากก็สิ42 43ถ้า5มาก็จะเป็น52และ53นะคะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าอยากเห็นคนถือเลขนะคะตำราวันนี้เด่นอยู่ที่85 85 75และ78นะคะ ต่อไปเลยจ้าเอาแคปหน้าจอนะคะเลขเด่นงวดนี้นะคะตะวันทอแสง เพิ่นบอกว่าเด่น8กับ3เพิ่นจะเฮ็ดเป็นอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่น8กับ3เด็กตารางเพิ่นเด่น4กับ5เนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดปากกา สีแดงเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้เนาะแล้วตัวเด่นอยู่ตรงนั้นนะคะ พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผู้เฒ่าเมืองอุบลบอกว่ามื้อนี้เด่น8เนาะเพิ่นบอกว่าอะไรดี581 6 861เนาะค่ะคืออะไรเนาะ แล้วก็ 436 เนาะเด่น 8 นะคะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางทะเลใจ ทะเลใจงวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะค่ะ มาตามต่อเม็ดเดียว 989 89เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขเด่นอยู่ที่ 8 กับ 9สำหรับแนวทางของแอดทะเลใจนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด่น 3 กับ 9 2 สูตร 9 มา 3 ตัว แต่ว่ายายไพ่เด่น 3 4 3 ตัวยายไพ่409นะพี่น้องเนาะ409ลองมากระจวดจาดเบิงเอามาจอดอยู่ที่ 30 39 37 แถม 09พามมักอยู่ได้อพี่น้องมัก 09 ชอบ 09เนาะพี่น้องมัก แต่ว่าเลขเด็กเด่นมันเฮ็ดออกมาอยู่ที่เลขเด่นเฮ็ดออกมาอยู่ที่ 3 กับ 9เนาะพี่น้องแต่ว่ายายไพ่มักที่สุดก็คือ 09มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าบ่เห็นในหมู่บ้านเอาไปเบิ่งอยู่ข้างนอกพวกเจ้าเมียนไว้ใส่ อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นของดังเม็ดทรายนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ 4 5 6เนาะพี่น้องเนาะมี 3 ตัวและ 2 ตัวนะคะขยายได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับแนวทางดังเม็ดทรายเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเวนเนาะ แอดเวนบอกว่าเลขเด่นวันนี้ วิ่ง 3 ลูด 3 เน้น 3 2 นะคะ จัดไป 3 4 1 3 1 4 2 นะคะ 1 3 2 เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะแนวทางของแอดเล่นโบเนาะค่ะพี่น้องยายไพ่หมุนจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะกันบ่อยากขยายเนาะพี่น้องขยายก็เป็นจังซี่ล่ะบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเนาะเอาเลขเด่นพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ในกรอบตารางนะคะสี่เหลี่ยมเนาะ82 83 92 93 02และ03ถ้าเบิ่นกับ 88 99 00เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนมหน้าว่าขยายบ่ได้พี่น้องคันขยายก็เป็นแบบนั้นเนาะ โทรศัพท์เริ่มจะเนิร์ดแล้วพี่น้องเมมเริ่มจะเต็มแล้วเนาะ YouTube อีกช่องหนึ่งก็สั่งมาเป็นเนาะพี่น้องเนาะอ้าวมาเบิ่งค่ะ 73 79 46 และ 49เนาะจ้า349สำหรับหนุ่มหน้าหวานะมื้อนี้อลาเดนบ่เห็นแนวทางไอราชนกเนาะพี่น้องเนาะหลุดมาหลายงวดมาเบิ่งว่ามื้อนี้สิเข้าบ่เนาะจ้ะ5420นะคะ420 421 426 54 20 21 และ 26 มีสองมีอยู่หาคู่เนาะข้างล่างเน้นหา4เม็ดเดียวแข็งๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอย่าลืมหิวไปข้างเทิงนำเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เก่าเงินเก่าทองบอกว่าเด่น2กับหาฟันไปที่2เน้น28ล่อง29เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนิ่นเนาะ ลุงนิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่น3มุยาไพมีหมูเด่น3นำอยู่เด้พี่น้องค่ะไอตูนบอกว่าเด่น2กับ4ถ้า2มากก็จะเป็น02 32 62 92ถ้า4มากจะเป็น04 54 64และ84นะคะสำหรับแนวทางไอตูนมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดบีวันนาเนาะเด่นที่สุดคือ4ว่าซั่น8643พนะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดบีวันนาเนาะ ต่อไปเลยจ้าแอดไต้ฟ้าแอดไต้ฟ้าบอกว่ามื้อนี้เด่นอยู่ที่4กับ3เนาะ14 13 14 43 03 และ 04 นะคะสำหรับแนวทางของแอดไต้ฟ้ามากระจวด หนุ่มสุพรรณนะคะ ยายไพจะปิดท้ายโดยแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะ หนุ่มสุพรรณบอกว่ามื้อนี้เด่น 8 กับ 9 84 85 86 94 95 และ 96 สำหรับตำลาวหนุ่มสุพรรณมื้อนี้มักกะจวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า